ขอบคุณนะคะพี่ป๊อปที่ชวนหนูออกมากินข้าวอะค่ะ แต่ว่านี่ก็เริ่มสายแล้วด้วยอะหนูว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
เออนี่ยังเช้าอยู่เลยนะครับทำไมรีบกลับจังล่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะพอดีทางพ่อแม่หนูเนี่ยเขาไม่อยากให้หนูเข้าบ้านสายอะ
อืม ก็ได้ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปถามเฮียเขาดูนะว่ายังมีรถที่เข้าไปในเมืองอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> สนุกมากเลยช่องมหาสนุกเนี่ย
ครับเฮียครับ ตอนนี้ยังมีรถที่กลับเข้าไปในเมืองอยู่ไหมครับ
มีสิ มีเยอะมาก
โอเคครับขอบคุณครับ
อืมไม่เป็นไร
เออ แย่จังเลยครับ เฮียเขาบอกว่าไม่มีรถกลับเข้าไปในเมืองแล้วว่าสิ
อืมหนูว่าไม่น่าใช่หรอกมั้งนี่ก็เพิ่งจะกี่โมงเองอะงั้นเดี๋ยวหนูลองไปถามเฮียเขาอีกรอบนึงนะ
ครับ
เออเฮียคะพอจะมีรถเข้าเมืองอีกสักรอบนึงไหมคะ
มีครับมีอีกหลายเที่ยวเลยครับนู่นครับเต็มเลย
อ๋อ โอ้ยไม่มีแล้วจริงๆด้วยอะค่ะจะทำไงดีเนี่ยหนูก็กลับบ้านสายไม่ได้ด้วยสิ
กูพูดไม่ชัดหรือเปล่าวะกูก็โตทองหล่อนะทำไมกูพูดไม่ชัดกูบอกว่ามีไง
งั้น พี่ว่าเราหาที่นั่งแล้วก็ดื่มน้ำเก๊กฮวยมีฟองเย็นๆสักหน่อยดีไหมเผื่อนั่งคุยกันสักพักแล้วจะมีรถมาไง
โอ้ยน้ำเก๊กฮวยเหรอคะ หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนดื่มไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิแก้วเดียวหนูก็คงจะเมาแล้วนะคะเนี่ย
อ๋อ เหรอครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปถามเฮียเขาดูนะว่าที่ร้านมีน้ำผลไม้หรือว่าน้ำเปล่าไหม
โอเคค่ะ
เฮียครับ ที่ร้านมีน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผลไม้อย่างอื่นไหมครับ
มีครับมีครบทุกอย่างเลยครับจะเอาน้ำอะไรครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เออเฮียมีห้องพักรายวันด้วยเหรอครับ
ครับ full option ครับ อะไรวะ
เออ แย่จังเลยอะปาล์มเฮียเขาบอกว่าที่ร้านน่ะไม่มีน้ำอย่างอื่นเลยมีแต่ น้ำเก๊กฮวยมีฟองอะครับ
โห น้ำเปล่าก็ไม่มีเหรอคะเนี่ยงั้นเดี๋ยวหนูลองไปถามเฮียเขาอีกรอบก่อนนะ เออเฮียคะที่ร้านนี่พอจะมีน้ำเปล่าขายไหมคะ
มีครับมีครบทุกน้ำเลยครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ลำไยแอปเปิ้ลส้มมะละกอกล้วยส้มมีทุกอย่างครับแม้กระทั่งเก๊กฮวยเก๊กฮวยมีฟองก็มีครับมีครบ full option ครับ
โอ้ยไม่มีจริงๆด้วยอะค่ะ
อะไรวะ เมื่อกี้กูบอกว่าไม่มีเหรอวะ คนดูช่วยกอกลับไปดูอีกทีว่าผมบอกว่าไม่มีเหรอเมื่อกี้ แล้ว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 
งั้นเดี๋ยวหนูจิบน้ำลำไยเป็นเพื่อนพี่ก็ได้นะ แค่จิบจิบเนี่ยน่าจะพอไหวอยู่อะค่ะ
ปาล์มไม่ต้องกลัวหรอกนะ อยู่กับพี่เนี่ย สบายใจได้เลย พี่สุภาพบุรุษพอครับ เออเฮียครับเอ่อขอน้ำเก๊กฮวยมีฟองสองแก้วนะครับ เดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้นะ เร็วๆนะเฮีย
มึงสั่งมาตั้งเยอะสั่งเกนฮวย เกนฮวยมีฟอง
ชนจ้ะ เอ่อปกติปาไม่ค่อยดื่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าพ่อแม่ไม่ชอบให้หนูดื่มสักเท่าไหร่
อ่ะงั้นปาล์มก็แค่จิบๆก็พอนะครับ เดี๋ยวพี่ดื่มเองนะ
ค่ะ เออคือว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนๆนะคะ หนูก็ บังเอิญหิวน้ำพอดีด้วยอ่ะ <laughs> หมดแก้วเลย
จ้ะ ร้อนนะ
ร้อนค่ะ
เดี๋ยวน้ำเปล่าร้านเฮียก็มีนะครับนี่น้ำเปล่าก็มีรถก็มีกูบอกตรงไหนว่าไม่มีฮะนี่น้องน้ำเปล่าร้านเฮียก็มีนะน้องไม่จำเป็นต้องดื่มหรอกไอ้เก๊กฮวยมีฟองเนี่ยนะแล้วที่สำคัญนะรถรถก็มีหลายเที่ยวเลยเนี่ยมีหลายคันด้วย เนี่ยตอนนี้สามารถออกได้เลยเนี่ยพร้อมออกได้เลยตอนนี้น้องกลับเลยก็ได้นะ เฮ้ย
อ๋อ
กลับไปเลย
<laughs> แบบนี้นี่เองเฮียเนี่ยช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ แถมยังอัธยาศัยดีอีกอะเห็นว่าเรานั่งดื่มกันสองคนคิดว่าจะเหงาใช่ไหมล่ะคะเลยเข้ามาปลอบใจอะ นี่แถมยังจะมาชนแก้วกับเราอีกนะคะเนี่ยเอามาค่ะเฮียชน
เฮียชนครับเฮีย
มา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 ชนค่ะ
ไปซื้อจากร้านอื่นมาเหรอครับ
โลกสมัยนี้มันเป็นอะไรกันหมดวะเออ อะไรวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ